สวัสดีครับเทเบนเทเบนเทเบน โย สวัสดีครับผมกลับมาเจอผมอีกครั้งนะครับ Ben Bizzy เทเบน Trap Star เจอ Digital Love เนาะ <laughs> วันนี้นะครับผมก็เป็นตอนที่สามแล้วนะครับที่เรามาเจอกันนะครับผมหลังจากหลังจากตอนที่แล้วที่ผมเล่นลิซาดอนนะแล้วค่อนข้างจะ <laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเป็นความทรงจำที่ไม่ค่อยดีนะครับผมก็ใครที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ลองไปดูได้นะครับผมใครอยากเจอความเขาเรียกว่าการเล่นที่แบบย่อยยับป่นปี้นะครับผมก็ไปดูกันได้นะครับตอนที่แล้วนะครับเอาเป็นว่าหลังจากที่ผมเล่นตอนที่แล้วนะครับผมทำให้ผมรู้สึกเกิดแบบว่าเกิดอารมณ์ว่าทำไมทำไมผมเล่นแบบเล่นไม่ดีจังนะทำให้ผมรู้สึกว่าอยากจะเริ่มศึกษาเกมนี้จริงๆจังๆนะครับจนทำให้ผมแบบว่าไปเปิดหาข้อมูลดูว่าแบบเอ๊ะตามจริงเกมมันมันมากกว่าแค่เราเลือกตัวละครเลือกตัวโปเกมอนมาบวกกันนะมันมีระบบมันมีประเภทแต่ละตัวอะไรแบบนี้ครับทำให้ผมค่อนข้างจะแบบอ๋อมันต้องเล่นอย่างนี้สินะมันมันมันถึงจะดีอะไรแบบนั้นนะประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ทำให้ตอนนี้ผมก็บรรลุแล้วครับแต่ไม่ได้บรรลุแบบว่ารู้ทุกเรื่องแบบ pro player อะไรแบบนั้นนะก็รู้แบบว่าในเชิงคนที่แบบว่า casual เล่นเกมทั่วไปแล้วแบบพยายามจะเล่นเนี้ยก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นง่ายและเข้าใจง่ายนะครับผมใครที่แบบว่าไม่ได้แบบว่าเป็น hardcore gamer แล้วมาลองเล่นเกมเนี้ยแบบผมอะก็การันตีได้เลยว่าเข้าใจง่ายแน่นอนครับผมมาครับอย่างแรกที่ผมอยากจะมาพูดวันนี้ก็คือประเภทของโปเกมอนนะครับผมซึ่งในเกมเนี้ยโปเกมอนเขาไม่ได้แบ่งเป็นตามธาตุไฟธาตุพืชธาตุดินแบบในเกมภาคเกมบอยนะแต่เขาจะแบ่งเป็น ห้า ประเภทแบบนี้นะครับก็จะมี Attacker Defender Supporter All-Rounder แล้วก็ Speedster นะครับผมซึ่ง Attacker ประเภทแรกอะแปลตรงๆเลยมันก็คือเขาเรียกว่ากลุ่มโปเกมอนประเภทมีความโจมตีเป็นตัวโจมตีนะครับผมซึ่งโปเกมอนได้ ซึ่งโปเกมอนแบบฟูจิกิบานะปิกาจูหรือว่าเกรนินจาตัว main ของผมนะครับถ้าพวกนี้มันจะรวมถูกเรียกว่า Attacker ก็จะเป็นตัวที่มีค่าพลังโจมตีสูงถ้าตีมันก็จะแรงแต่พวกค่า Defense หรือค่าพลังเลือดมันก็อาจจะต่ำกว่าตัวอื่นนะประมาณนั้นนะครับประเภทต่อไปก็คือ Defender นะครับผมถ้าใครเล่นเกมสาย MOBA ก็ต้องรู้จักอยู่แล้วคือแปลตรงๆก็คือตัวแท้งนะครับผมก็เป็นโปเกมอนที่มีเขาเรียกว่าค่าสถานะพลังป้องกันสูงกว่าประเภทอื่นแล้วก็หน้าที่ของมันคือยืนชนให้เพื่อนเพื่อนก็ใส่มันได้เลยเพื่อนก็จะแบบว่ามีตัวชนมันก็ทำให้แบบว่าดำเนินเกมได้ง่ายขึ้นเออตัวต่อไปนะครับก็คือตำแหน่ง supporter นะครับแปลตรงตัวก็คือตัว support นี่แหละหน้าที่ของตัว supporter คือมันจะเป็นตัวที่คอยแบบว่าสร้าง buff ผิดปกติให้กับฝั่งตรงข้ามหรือว่ามันจะสามารถ heal มี skill ที่ heal เพื่อนตัวเองได้อะไรประเภทนั้นนะครับผมโปเกมอนที่อยู่ในประเภท supporter ก็มีมิสเตอร์มามนะครับวิกลี่พัฟก็คือพูลินพักร่างสองนะครับไม่ค่อยเห็นใครเล่นนะแต่ได้ข่าวว่าโหดตัวเนี้ยมาครับพบกับประเภทที่สี่ก็คือ all rounder นะครับผมหรือถ้าแปลตรงๆก็คือได้หมดนะครับเป็นประเภทที่แบบว่ามีค่าสถานะโจมตีป้องกันเลือดหรืออะไรพวกนี้มันเท่าๆกันหมดเลยไม่มีอะไรโดดเด่นกว่ากันนะครับผมโปเกมอนในจำพวกนี้ก็มีลิซาดอนนะครับมีลูกาลิโอหรือว่าแม็กแชมป์นะครับผมซึ่งส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าโปเกมอนประเภทนี้มัน ประยุกต์ได้หลายแบบแล้วแต่ที่เราจะเล่นเอาไปใช้แบบไหนมันก็แล้วแต่ผู้เล่นนะครับผมแต่ว่าส่วนตัวผมรู้สึกว่าโปเกมอนอย่างกาชอมหรือแม็กแชมอ่ะเอาจริงๆอาจจะเป็น attacker ได้หรือเปล่า เพราะว่า สอง ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามี skill โจมตีที่รุนแรงในต้นเกมนะครับสามารถกดตัวในเลนต้นต้นเกมได้ดีมาก ซึ่งก็บางทีอาจจะเป็นแบบว่าความที่แบบว่าเกมนี้ยังเป็นซีซั่นหนึ่งมันยังเลยไม่แบบว่าไม่ balance หรือเปล่าทำให้แบบว่าตัวละครแต่ละตัวมันต้องแบบว่าอาจจะต้องมีการปรับในซีซั่นต่อไปเพื่อให้มันเท่าเทียมกันมากขึ้นกว่านี้นะครับประเภทสุดท้ายนะครับผมก็คือประเภทที่ชื่อว่า Speedster นะครับผมหรือประเภทที่เรียกว่าเจ้าแห่งความเร็ว ก็คือเป็นโปเกมอนที่มีค่าสถานะความเร็วความเร็วที่นี้คือสามารถเคลื่อนที่ใน map ได้เร็วกว่าประเภทอื่นนะครับก็คือถ้าวิ่งเทียบกับตัวนี้มันจะมันจะแบบวิ่งตึ๊ดๆๆไปได้เร็วกว่านะครับโปเกมอนอย่างเช่นเกนกาแอบซอทารอนเฟลมหรือว่าเซราอุระก็ถือเป็นโปเกมอนที่เรียกว่า Speedster นะจ๊ะหน้าที่ของมันคือเนื่องจากมันวิ่งเร็วนะครับผมมันก็ได้รับบทที่ว่าสามารถไปชูดแป้นใส่ป้อมอีกฝั่งหนึ่งได้เร็วกว่าก็เป็นตัวหลอยป้อมได้ดีนะครับผมถ้าเทียบกับตัวแบบว่าฟูจิกิบานะนะที่วิ่งช้าเหมือนกับเต่าหรือคาบิกอนก็ตามนะเกนกาคือจะแบบสามารถชูดป้อมได้ดีกว่าเยอะเลยครับผมมาครับต่อไปผมขออธิบายเรื่องเลนไปกันแบบเร็วๆสั้นๆนะครับ
ผมซึ่งเลนเกมนี้จะแบ่งได้เป็น สาม ประเภท ก็คือ top lane jungler แล้วก็ bottom lane นะครับผมซึ่งวิธีการดันเลนก็คือต้องแบ่งไป สอง หนึ่ง สอง นะที่เขาทำกันทั่วไปตามสไตล์เกม MOBA นะครับซึ่งเลนบน สอง ตัวที่ควรไปในเลนบนก็คือ attacker กับ defender นะก็คือถ้าทีมไหนมีกบเกรนินจากับคาบิกอนคู่กัน สอง ตัวนี้ควรวิ่งไปเลนบนด้วยกันเลนต่อมาคือเลนล่างนะครับ bottom lane ตัวที่ควรไปในเลนนี้ด้วยกันก็คือ supporter ไปกับ all rounder นะครับก็จะทำให้แบบว่าเป็น สอง ประเภทที่ควรจะวิ่งจับมือ แบบเนี้ยจับมือกันให้แน่นแล้ววิ่งลงไปป้อมล่างด้วยกันนะครับส่วนเลนตรงกลางคือ jungler หรือว่าเลนป่านะครับผมโปเกมอนประเภท speedster จะค่อนข้างได้เปรียบในการเข้าเลนป่าเพราะว่าเนื่องจากสามารถเคลื่อนที่บน map ได้เร็วก็จะสามารถเคลียร์เคลียร์พวก monster ป่าของเราได้เร็วและสามารถไปช่วยดันเลนเลนบนหรือเลนล่างแล้วแต่ว่าด้านที่เขาจะดันไปได้เร็วกว่าประเภทอื่นนะครับแต่ก็มีผู้เล่นบางประเภทนะครับที่สามารถเอาโปเกมอนใน
Okay.
all all around เนี่ยเอาไปสามารถไปดันเลนฟาร์มได้ก็มีก็ยกตัวอย่างคือลูกาลิโออะไรแบบนี้นะครับผมอาจจะเขียนว่า all rounder แต่ว่าก็มีบางคนเอาไปประยุกต์เล่นเป็นตัวฟาร์มก็มีซึ่งเรื่องนี้มันก็แล้วแต่คนที่จะเล่นว่าเขาจะไปประยุกต์แบบไหนแต่ว่าถ้าเอาคาบิกอนมาฟาร์มตอนนี้ก็น่าจะยังไม่เหมาะนะเพราะมันวิ่งช้าอย่างกับเต่าเลยนะครับ
มาครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับวันนี้ผมจะขออนุญาตมาเล่นโปเกมอนที่ชื่อเกรนินจานะครับหรือว่ากบนินจาตัว main ที่ผมเคยเล่นไปในตอนแรกนะก็คือวันนี้ผมมาเล่นกบนินจาแต่เป็นกบนินจาเวอร์ชันใหม่นะครับรอบที่แล้วผมเลือกใช้ท่า Water Shuriken หลังแต่ว่าหลังจากที่ผมไปศึกษามาด้วยตัวเองผมรู้สึกว่าเอ๊ะเราอาจจะไม่ถนัดอันนั้นขนาดนั้นเราเราควรเปลี่ยนมาเล่นสายตีใกล้ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบเปลี่ยน skill จาก Water Shuriken ให้กลายเป็นท่า Surf นะครับซึ่งเป็นท่าตีใกล้แล้วก็เปลี่ยนจากท่า Double Team ที่ท่าคาถาแยกเงาหนีเปลี่ยนเป็นท่า Smoke Screen คือท่าระเบิดควันซึ่งจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่าครับผมเดี๋ยวผมพาลง rank เลยตั้งแต่ตาแรกให้รู้ไปเลยว่าการเล่นเกมแบบเทพๆอ่ะเขาเล่นกันยังไง คือตอนนี้ rank ผมอยู่ที่ Expert นะครับผมหลังจากตอนที่แล้วผมอยู่แค่ Great แล้วผมก็ไปศึกษาเพิ่ม จนกลายเป็นว่าตอนนี้ผมก็ค่อนข้างจะ get ไอเดียในการเล่นแล้วก็เริ่มดันเลนแบบถูกต้องมากขึ้น จนตอนนี้ rank ของผมก็ขึ้นมาอยู่ในระดับ Expert นะครับผมซึ่งเป็น rank ระดับกลางของเกม คือเป้าหมายที่ผมเล่นอ่ะคือผมต้องการจะไปให้สุดของเกมนั่นคือ rank Ultra แต่เขาบอกมี rank Master ด้วยผมก็ไม่รู้ว่าต้องขึ้นยังไงเหมือนกัน แต่เอาเป็นว่านะครับผมผมจะพิสูจน์ให้ดูว่าเทพเบน Ben Bizzy คือโปเกมอน Master ครับผม let's go โอโอเลโอโอเลเฮ้เฮ้เฮ้โอ โฮเฮ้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 โอเฮ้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 ร้องเพลงให้กำลังใจตัวเองปั๊ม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  อืมมันสุอุราอ๋อลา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 เฮ้ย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  โอ้ยโหลดนานยังวะ รอลูกาลิโอคนเดียวนะครับโหลดไม่เสร็จสักทีมีสิทธิ์ว่าจะหลุดนะครับคนนี้ดูออกทรงแล้วผมลูกาลิโอหลุดจริงๆด้วยนะอ้าวซวยแล้วลงแรงมีคนหลุดหนึ่งคนแล้วนะครับลูกาลิโอเรียบร้อยครับยังไงก็สู้ไม่ได้อะลูกาลิโอไม่เล่นอะแพ้แล้วครับไม่รู้ว่าเล่นทำไมเหมือนกันโอ้มึง ออกเฉยเลยเนี่ยไม่เล่นเลยเนี่ยโหทีมแพ้เลยจำไว้นะไอ้โวกโวนี่นะขอสาบแช่งให้ไม่ได้ผุดได้เกิดนะไอ้โวกโวนี่แพ้แล้วครับทุกคนเสียหนึ่งดาวเลยไอ้โวกโวนี่เอ้ยมาครับเฮ้ยรอบที่แล้วมีคนออกนะครับหวังว่ารอบนี้จะไม่มีคนไหนออกนะครับทีมเราก็ balance ดีครับครบทุกตำแหน่งปิกาจูมีมีตัว mage มีอะไรมีครบหมดตาเนี้ยแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเพราะอีกทีมมีเซราล่ากับแกงกาสองตัวสุดน่ารำคาญของประเทศไทยนะครับของเกม Pokemon Unite สิไม่ใช่ประเทศไทย มาครับและสิ่งที่เราต้องไปเอานะครับคือไปเอาไอ้ปูกล้ามนางนะครับนี่ นี่คือ นี่คือการเคลียร์ creep ที่ถูกต้องนะครับ เพราะถ้าเราเคลียร์ creep ตรงกลางตัวนี้ก่อนนะครับอีกทีมหนึ่งมันจะ ไม่ได้มาโอกาสตรงนี้มันทำให้เราได้เก็บเวลไวกว่าเขานิดนึง โอ้ยเจอไอ้กระต่ายนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยฟาร์มมาข้างบนนะครับ หนีก่อนนะครับ เรียบร้อยครับผมมันให้ผมคิวป่ะเมื่อกี้โอ้มันใจดีนะเอ้ยผัดกันคิวครับสมสมสมบัติผัดกันคิวนี่ ไปไปไปเราเวลสี่นะครับตอนนี้เราต้องรีบเปลี่ยนร่างสองให้เร็วที่สุดนะครับผม มาละเพื่อนเราเพื่อนเรามาช่วยละ เรียบร้อยครับผมคิว เรียบร้อยครับผมคิว อืมอืมเราเจ็ดแต้มนะครับแล้วก็หลอยหลอยคีมาหน่อยหลอยคีมาหน่อย เอ้ยโอ้โหแหลกนิดนึงนะครับมาเราเปลี่ยนร่างสองแล้วโหแต่จอยนะหลอกผมมีปัญหาจริงนะครับมันกดลงล่างไม่ค่อยได้นะตอนนี้ตั้งแต่เอามาเล่นเกม MOBA แล้วผมกดแบบ กดอะคือผมมีจอยอนาล็อกของ Nintendo Switch เนี้ยมาสองปีครับมาพูดพูดตรงว่าไม่เคยพังเลย จนมาเล่นเกมเนี้ย อีกสิบหกแต้มเอาไปอืม อืมป้อมแตกเรียบร้อยครับผมป้อมบนเรียบร้อยเร็วมากถ้าผมเปลี่ยนร่างสามได้ก่อนข้างล่างนะบอกเลยว่ามันนะครับโชคดีนะครับที่อีกทีมหนึ่งเขาเอาตัวเซราโอระมาดันป้อมบนกับผมนะครับผมเพราะเซราโอระต้องบอกเลยมันมันไม่แข็งเท่าไอ้ตัวน้องน้องก็น้องหินตัวนี้นะครับผมน้องหินตัวนี้ก็ชนได้สบายครับและเซราโอระจะเก่งก็ต่อเมื่อมันต้องไปฟาร์มนะครับซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาเลือกตัวนี้มาชนกับพวกผมด้านบนนะครับโอเคครับเป็นร่างสามเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเอาโลทอมกันนะครับผมเราต้องไปเอาโลทอมกันตอนนี้ก็เหมือนยังไม่เคยอธิบายนะครับว่าตามจริงอ่ะถ้าเราเอาโลทอมได้ก่อนมันจะมันจะค่อนข้างดีกับสังคมนะครับผม <laughs> เพราะใครที่ได้โรทอมนะครับผมมันได้ความสามารถพิเศษของโรทอมคือถ้าเมื่อเห็นไหมพอโรทอมจะวิ่งไปสิงป้อมนะครับผมถ้าโรทอมสิงป้อมอีกฝั่งหนึ่งเมื่อไหร่มันจะทำให้พลังป้องกันของฐานนั้นของฐานที่โดนสิงหายทันทีนะครับก็คือเราจะสามารถชูดป้อมมันโดยที่เราไม่ต้องเออไม่ต้องอะไรล่ะไม่ต้องรอ delay นะครับผมซึ่งมันเป็นความเฟี้ยวนะครับ ผมหนีก่อนนะครับผมเวลาเจอ Ghost ผมไม่อยากเสี่ยงนะครับ เดี๋ยวเรากลับป้อมเราก่อนดีกว่านะครับมันมาตั้งสามตัวถอยก่อนถอยก่อนเพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งสด อืมมาครับเรามีลูกบอลยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดลูกนี้แหละถ้าเหลือมาสี่สามนาทีเมื่อไหร่เดี๋ยว เดี๋ยวว่าจะสวิชไปข้างล่างนะครับไป rotate ไปป้อมล่าง โอ้มันหนีนะมันหนีมันหนีมันหนี มันหนีมันหนี เอ้ยผมไปดักผมไปดักผมไปดัก เรียบร้อยครับผมคิวอีกหนึ่ง ผมรู้สึกเหมือนเราทิ้งป้อมบนโล่งไปนะ โอ้หนีก่อนครับหนีก่อนหนีก่อนมันมั่วเกินนะครับมันมั่วเกินในนั้น อุ้ยผมดันผมดันไปเซิร์ฟแถวมันอุ้ยซวยเลย <laughs> กดผิดมันกระโดดกลับเข้าไปเฉยเลยโอ้โหผมจะเซิร์ฟหนีหน่อยเมื่อกี้ มาเกิดแล้วครับ super jump มาแล้ว คงต้องไปข้างล่างก่อนนะครับเพราะข้างล่างชุลมุนแล้วปล่อยปิกาจูให้คุมข้างบนไปนะครับ โอ้โห เค โอ ไปสอง เรียบร้อยครับคิวไปอีกหนึ่ง โอ้ผมต้องหนีก่อนนะครับมันเยอะเกินป้อมล่างมันเยอะเกินผมผมดันไม่ไหวนะครับต้องรอตัวแท้งกับตัวซับมาอย่างนี้นะครับแล้วค่อยเข้า อืมเรียบร้อยครับผมคิวอีกหนึ่งนะครับ เออเรียบร้อยครับตัวหินเราเราก็ช่วยเพื่อนซับก็ได้ครับคือตอนนี้ผมเหมือนเริ่มเบิกเนตรแล้วว่ามันไม่จำเป็นว่าผมต้องเป็นคนคิวที่เยอะที่สุด ขอให้แบบว่าทีมเราชนะก็พอแล้วนี่ โอ้ได้มาเกนก้าเกิดแล้วครับเกนก้าน่าจะมาเอาผมน่าจะหมั่นไส้ผมจัดตอนนี้ก็ต้องหนีก่อนนะครับ โอ้หมาน้ำแข็งมาไม่ได้เลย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  <laughs> หนีดีกว่า เฮ้ยเขาไปบนกันหมดแล้ว เราควรไปช่วยเพื่อนนะเราควรไปช่วยเพื่อน เราควรไปช่วยเพื่อนเราควรไปช่วยเพื่อน อ๋อมันได้โรทอมนะครับไอตัวซินเดอเรสแสบนะครับตัวเนี้ย อืมมา มา อืมอืมเรียบร้อยครับผมแล้ว อืม อืมเรียบร้อยครับเก็บไปอีกหนึ่งตัวนะครับ แต่ตัวนี้แม่งถึกนะครับ โอ้หมาน้ำแข็งมา ต้องตามลูกาลิโอนะครับผมต้องให้ลูกาลิโอเปิดแต่ลูกาลิโอก็ตามไม่ทันนะครับ โอ้โหผมอาจต้อง warp กลับบ้านก่อนนะครับ เหมือนป้อมล่างน่าจะมีปัญหาในตอนนี้ ผมว่าป้อมบนผมว่ามันมาหลอยป้อมบนชัวร์ดวกทรงละ ผมต้องไปการป้อมบนก่อนดีกว่า เนื้อเกนก้าอยู่กลางนะครับมีปิกาจูยืนคุมอยู่มันก็อุ่นใจครับผมมาช่วยผมมาช่วยเชี่ยนี่แหละมาช่วยเกนก้าครับแต่จอยผมพังจอยผมพัง โอ้ไม่ทันนะครับอ่ะเอาทันเดอร์เลยก็ได้ครับ โอ้ซินเดอเรสมานะครับผมผมผมคงต้องถอยก่อนตอนนี้ เรียบร้อยครับ <laughs> เรียบร้อยครับ คนคนนี้เราได้ทันเดอร์แล้วครับถอยก่อนผมถอยก่อนเลยผมถอยก่อนเลยตอนนี้ ต้องกลับบ้านก่อนผมต้องกลับบ้านครับเลือดเลือดจะหมดเลือดจะหมดเลือดจะหมดครับต้องกลับบ้านก่อนถือว่าเราทำหน้าที่เราทำหน้าที่เพื่อนเปิดป้อมได้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ถือว่า ลุล่วงนะครับภารกิจเราเหลืออีกเวลาอีกหนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับ จอยผมพังจริงทุกคนที่วิ่งกระตุกแบบนี้คือจอยพังนะ มันมีตัวจะมาหลอยล่างนะครับเราก็ยืนยืนยืนโซนกันไว้ซันกันไว้ไม่ให้มันเข้านะครับ เรียบร้อยครับเพื่อนได้ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนได้แล้วก็ชิลครับอืม เอาบัฟบวกเอ้ยมันมีมันมีมาจะมาเอาล่างนะครับมีตัวจะมาเอาล่าง ยืนโซนไว้ครับยืนโซนไว้ เรียบร้อยครับอีกตัวหนึ่ง เรียบร้อยครับ double kill โอ้โห เรียบร้อยครับปิกาจูได้ kill นะครับคือจะเป็นคือจะเป็นตายร้ายดีไงตรงนี้ต้องห้ามแตกครับสำหรับตรงนี้ป้อมเนี้ยห้ามแตกเด็ดขาด เราจะชนะนะครับผมอีกเก้าวินะครับยืนคุมไว้เลยยืนคุมไว้อะ คิวไปสิบนะ จบครับหมดเวลาเกมนะครับคิดว่าดูทรงน่าชนะนะห้าร้อยสามสิบสาม โห ผมคิวไปสิบยังไม่ใช่ เอ็ม วี พี อีกเหรอผมอาจจะชูดแป้นน้อยนะครับชูดป้อมน้อยแต่ว่าตอนนี้คือผมก็ดันเลนอย่างเดียวนะครับผมก็เพราะให้เพื่อนให้เพื่อนชูดไปนะครับตัวผมวิ่งช้าชูดไม่ทันแต่เอาเป็นว่าเออกดไหลย้อนก็เอาเป็นว่าเห็นกันพอหอมปากหอมคอแล้วนะครับผมว่า Ben Bizzy ในร่างที่แบบว่าบรรลุนะครับผมบรรลุในเกมระดับ basic นี่คือแค่แบบบรรลุในเลเวลหนึ่งนะครับผมก็พอเข้าใจในเนื้อหาเกมมันก็ทำให้เราสามารถเล่นเกมได้ดีขึ้นจริงๆนะเอาเป็นว่านะครับผมก็โชว์ให้ดูแล้วว่าตอนนี้มันเป็นยังไงนะเนื้อหาเกมมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดแชร์คลิปนี้ลงไปบน Facebook ของทุกท่านนะครับส่งให้เพื่อนดูในกลุ่มไลน์ครอบครัวก็ได้แบบส่งรูปดอกบัวอรุณสวัสดิ์แล้วก็ส่งคลิปนี้ตามขึ้นไปในกลุ่มตระกูลนะครับผมก็จะรู้สึกยินดีมากถ้าใครทำแบบนั้นนะครับผมอย่าลืมกด subscribe นะครับผม subscribe ที่ channel Ben Bizzy ถ้าใครยังไม่ได้ทำนะครับแล้วก็ตามไปกดไลค์เพจกันด้วยนะครับผมเพจชื่อว่า Ben Bizzy อยู่บน Facebook นะครับผม follow Instagram ได้ที่ แอท เทพเบน นะครับ L N W B E N นะครับผมและสุดท้ายนี้ก็ขอฝากให้ทุกคนนะครับผมไปติดตามผมได้ใน Twitch ด้วยเหมือนกันนะครับ twitch dot tv slash เทพเบนซ่านะจ๊ะนะจ๊ะขอให้ทุกคนใช้ชีวิตกันอย่างปลอดภัยจากโรคโควิดนะครับผมก็แบบว่าอะไรที่มันแบบว่าไม่จำเป็นต้องออกไปก็อย่าเพิ่งออกไปตอนนี้ก็จะดีนะครับผมก็ต่อให้เราบอกว่าอย่าคิดว่าเราทำเพื่อตัวของเราเองคนเดียวนะครับทำเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่แบบว่าเราทำเพื่อคนที่เรารักคนที่เราแคร์รอบข้างเราด้วยเนาะเขาต้องอยู่แบบเป็นครอบครัวนะครับผมก็ดูแลกันให้ดีๆนะครับผมใครที่มีพ่อมีแม่อย่างอย่างที่ว่านะครับผมเป็นคนที่รักรักพ่อรักแม่ผมก็เลยต้องเรื่องเอาเรื่องพ่อแม่มาก่อนเสมอ <laughs> เอาเป็นว่านะครับผมก็อย่าลืมไปกดติดตามทุกช่องทางนะครับแล้วขอฝากคำคมคติเด็ดๆไว้วันนี้นะครับว่าถึงตัวจะชอบเล่นเกมนะครับแต่ว่าในกางเกงก็ชอบเล่นเธอเอ้ย let's go let's get it to the top baby อู้ฮู้